อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านปอพาโชคนะครับวันนี้มีงานสกิดนะครับพี่ ลูกสเก็นนะครับนี่นะสเก็น ชุดหนึ่งนะครับพี่จะมีประกอบให้สามเม็ดนะครับนี้ประกอบสามลูกงานก็เลือกได้นะครับเอาเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดก็แล้วแต่พี่นะอันนี้ลูกตันนะครับพี่สเก็นตันนะ นี่นะครับแต่ตัวนี้นะครับพี่จะเป็นระบบชาร์จไฟนะครับพี่ไม่ต้องมานั่งคอย เปลี่ยนถ่านนะครับตัดตัดปัญหาพวกพี่ที่แบบอยู่ต่างประเทศนะพี่หรือว่า แบบอยู่ไกลๆนะครับเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยมันนานๆมีงานทีเงี้ยพอจะเอามาเล่นถ่านหมดนะครับพอถ่านหมดก็ไม่ได้งานใช่ไหมครับพี่ต้องส่งไปเปลี่ยนทุ่งเปลี่ยนถ่าน ตัวนี้เลยออกมาเพื่อตัดปัญหานะครับเรื่องถ่านนะครับพี่ซื้อรอบเดียวเล่นไปยาวๆนะครับ นี่ระบบชาร์จไฟเดี๋ยวผมให้ทำให้ดู นี่ ซื้อรอบเดียวเล่นยาวๆไปเลยนะครับพี่นี่นะครับ มีที่เสียบชาร์จนะครับพี่น่าเป็นไงครับเฟี้ยวป่ะครับนี่ สำหรับพี่ที่อยู่ต่างประเทศก็ดีหรือว่าอยู่ไกลๆนะครับพี่แบบ เวลาเรานานๆเล่นทีพอจะออกเอาออกมาเล่นเอาถ่านหมดนะครับพี่ก็ไม่ได้งานนะครับก็ต้องคอยมานั่งเปลี่ยนถ่านอีก เอาตัวนี้ไปเลยพี่จบสุดนะครับนี่ลูกดิ้นดิ้นเพาะๆนะครับอันนี้สเก็นตันนะผมโยนลูกประกอบให้ดูก่อนนะ นี่นะลูกประกอบอ่ะดูนะครับดูความดิ้นนะครับพี่ อ่ะดูนะครับ นี่นะ เนี่ยลูกประกอบดิ้นดิ้นเลยนะครับพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโยนลูกงานให้ดู โอ้โหเป็นไงครับพี่ ดิ้นเหมือนกันนี่ครับ นี่ดู ดิ้นเพราะๆเลย เสียงหวานๆนะครับ นี่ เป็นไงครับลูกงานเสียงเพราะนะครับโยนดิ้นนะครับพี่ผ่านแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวตรวจแม่เหล็กให้ดู แม่เหล็กขาวตัวใหญ่ อ่ะดู อ่ะดู อืมกลับด้านอ่ะ อ่ะด้านนี้อ่ะด้านนี้อ่ะ นี่นะครับพี่ นี่นะครับผ่านแม่เหล็กนะครับพี่อ่า ระบบชาร์จไฟได้นะครับพี่เล่นแบบยาวๆไปเลยนะครับพี่อยู่ต่างประเทศเนี่ย จบสุดนะครับพี่จะเล่นเมื่อไหร่ก็หยิบมาเล่นได้ ไฟหมดเราก็ชาร์จนะครับ ชาร์จได้ตลอดนะครับเล่นไปเลยอายุอายุการใช้งานยาวนานมากนะพี่ชาร์จรอบนึงเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนนะพี่ไม่ใช่ว่าพี่ชาร์จรอบนึงอยู่ได้สามวันไม่ใช่นะชาร์จรอบนึงเนี่ยเล่นได้เป็นเดือนนะครับพี่เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูอันนี้เป็นระบบเป็นสองเม็ดนะครับมีหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับพี่เดี๋ยวผมยกให้ดูฟังเสียงเต่าดิ้นเพราะๆนะครับพี่ อ่ะนี่เล่นคู่สี่ครับพี่ เป็นไง อีกรอบหนึ่งนะครับพี่ คู่ห้าครับพี่เปิดนี้คู่ห้านะครับพี่ ชับนี่นะครับสองเมตรสามเมตรทำได้นะครับหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรได้ข่าวได้สเก็นได้ใสโป่งได้นะครับพี่อ่าดูอีกรอบนะครับพี่ โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบ อ่าเปิดนี้เล่นเอี่ยวหกครับพี่ นี่งานก็ประมาณนี้นะครับพี่เป็นระบบชาร์จไฟนะครับ ก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะครับพี่สนใจนะครับพี่ก็ ทักมาได้นะพี่ในเฟซก็ได้เฟซไลน์ เพจนะครับปอพาโชคนะครับพี่หรือว่าสายตรงมาหาผมนะครับพี่ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ร้านปอพาโชคนะครับขอบคุณครับ